ได้กำไรล้วนๆนะครับ หาว่าทำนาลดขั้นตอน ครับ สวัสดีครับ ช่อง YouTube สุดาฟาร์ม พบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ อาปีนี้ผมทำนาลดขั้นตอนมากนะครับ ไม่เหมือนกับทุกๆปีที่ผมเคยทำ นะครับคำว่าลดขั้นตอนหมายความว่า ลดขั้นตอนการไถลดขั้นตอนการ แช่เมล็ดพันธุ์ นะครับ ลดขั้นตอนการปั่น ผมทำครั้งเดียวจบเลยนะครับพี่น้อง เพราะว่ารถลงไม่ได้นะครับสาเหตุที่รถลงไม่ได้ก็คือ ดินมันจมเลยนะครับเวลารถลงนะครับรถจะติดนะครับอันนี้คือปัญหาของที่นาเรา ใช้เศษวัสดุมากๆนะครับเป็นที่นาที่เราใช้ อินทรีย์วัตถุมากๆนะครับทีนี้ดินมันก็ร่วนซุย นะครับ แล้วนาปรังปีนี้ ผมก็เลยทำแบบลดขั้นตอน ดังนั้นพี่น้องคอยติดตามดูนะครับว่า ผมทำจะสวยเหมือนกับทุกๆปีหรือไม่นะครับพี่น้องครับ อันนี้ผมหว่านนะครับ ผมจะหว่านเอาทั้ง เอาจริงด้วยแล้วก็หว่านเพื่อถอนกล้าไปดำอีกแปลงหนึ่งด้วยนะครับพี่น้อง ผมจะใช้รถ เหยียบย่ำและก็ดำเลยนะครับปีนี้ผมจะลดขั้นตอนนะครับเนื่องจากว่ารถมันลงไม่ได้ นะครับ ก่อนอื่นก็พาพี่น้องมาดูต้นกล้าที่ผมหว่าน นะครับ ซึ่งผมหว่านในขณะที่น้ำยังอยู่นะครับ หว่านได้สามวันผมก็เลยสูบน้ำออกนะครับตอนนี้กำลังงอกออกมาพี่น้องสังเกตดูข้างหลังผมนะครับ เขียวๆสวยมาก นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องดูใกล้ๆนะครับ ว่าการทำนาปรังปีนี้ผมลดขั้นตอน นะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรนะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ การทำนาหวาน ซึ่งผมลดขั้นตอนปีนี้นะครับ ก็พี่น้องดูนะครับเขากำลังงอกสวยมาก ในท่ามกลางที่เศษวัสดุ นะครับกองอยู่มากมาย ก็พี่น้องดูได้นะครับ ก็สาเหตุที่ผมทำลดขั้นตอนก็ตามที่ผมได้นำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามได้ดูแล้วครั้งหนึ่งนะครับพี่น้อง นี่แหละครับเป็นนาปรัง นะครับ ก็กำลังงอกนะครับ เศษวัสดุมากมายนะครับพี่น้อง แต่ก่อนผมทำแบบต่อเนื่องเลยนะครับ ตอนนี้ปัญหาตามมานะครับทำแบบต่อเนื่องก็คือ หอยเชอรี่เยอะนะครับก็เลย แล้วก็ เวลาข้าวมันสุกก่อนเพื่อนนะครับ นกก็มากินเยอะ นะครับ ผมก็เลยทำแบบ ทีนี้ทำพร้อมๆกับชาวบ้านเขานะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ดูนะครับการทำนาแบบลดขั้นตอนเลยนะครับ ก็จากช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ หากมีเรื่องราวดีๆก็จะนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตาม ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ